สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เจอกับช่องยายมะนาวอีกแล้วค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาเปลี่ยนกระถางของต้นชวนชมนะคะ ให้ดูดอกก่อนค่ะ นี่ดอกของชวนชม ต้นนี้มีชื่อว่า ชวนชมหัสดีจ้า สีส้มหัสดีนะคะ ต้นนี้มีชื่อว่า สีส้มส้มหัสดีค่ะเพื่อนๆสวยไหมคะ กระถางใหญ่พุ่มใหญ่ค่ะ แต่ว่าในโขดนะคะ ในกระถางจะมีสองต้นค่ะ เพื่อนๆดูค่ะ สังเกตดูค่ะ เพราะว่ายายมะนาวทำไว้สองต้นนะคะ วันนี้ยายมะนาวจะพาเพื่อนๆมาแยกกระถางของชวนชมสีส้ม หัสดีกันค่ะ มาดูว่าอุปกรณ์ของเรามีอะไรมั่ง การที่เราจะแยกต้นไม้หนึ่งเราต้องมีนี่ค่ะ เสียมหรือว่าพลั่วนะคะ ไว้ตักดินแล้วก็ดินที่ยายมะนาว ผสมเรียบร้อยค่ะ คือใบก้ามปูและดินล้วนนะคะ ดินทรายปนดินเหนียวล้วนซุยนะคะ ทุกคนแล้วก็มีมีดค่ะ เป็นอุปกรณ์ไว้ตัดรากของชวนชม เพราะว่าชวนชมที่ยายมะนาวปลูกไว้เนี่ยรู้สึกว่า2 ปีแล้วค่ะทุกคนนี่2 ปีแล้วนะคะนี่เป็นกิ่งตอนนะคะ เป็นกิ่งตอนผสมนะคะยายมะนาวจะแยกต้นออกทั้งสองต้นนี้ออกจากกันนะคะ เพื่อนๆเนี่ยค่ะ ดูค่ะ นี่จะมีสองต้น1 2นะคะ ต้นเล็กจะกินอาหารไม่เพียงพอ และจะทำให้ออกดอกไม่สวยนะคะ เพราะว่ายายมะนาวเพิ่งตัดนี่ค่ะ ตัดยอดไปแล้วค่ะนี่ค่ะ เวลาตัดยอดให้ตัดให้เป็นนะคะ เขาจะแตกออกมา1 2นะคะ1 2นะคะ แล้วก็จะได้เป็นพุ่มนะคะ ไปดูกันเลยว่าวิธีการที่เราจะเปลี่ยนแยกกระถางที่มีสองต้นทำยังไงกัน แล้วรากของเขาจะต้องทำยังไงคะ ไปดูกันเลยค่ะ สังเกตดูว่ายายมะนาวชวนชมของยายมะนาวจะมีฐานนึ่งข้าวด้วยนะคะ ทุกคน ไว้กันแมลงกันเพี้ยค่ะ ทุกคนนี่ค่ะ เราก็จะเก็บเศษวัสดุพวกนี้ออกนะคะ ต่างๆออกแล้วเราก็จะดึงขึ้นเลยนะคะ จะถอนง่ายๆค่ะ นี่ค่ะเห็นไหมจะโปร่งมากค่ะ จะเป็นดินโปร่งๆนะคะ นี่ รากของเขาจะตึมเลยค่ะ รากของชวนชมจะตึมเลย จะมีแต่ใบไม้นะคะ ทุกคนเราก็จะเอาดินที่เหลือจากของเขาเนี่ยค่ะ เก็บไว้เหมือนเดิมค่ะ แต่เราจะปรุงดินตรงนี้ผสมเติมให้เขานะคะ เราไปดูกันเลยว่า โขดของเขาจะเป็นยังไงบ้าง จะมีสองโขดนะคะ ทุกคนใช่ตรงนี้ นี่ค่ะ นี่ได้มาแล้วได้มาแล้วเห็นไหมคะนี่ นี่จะใหญ่และอ้วนแล้วนะคะ โขดของเขาจะใหญ่และอ้วน แต่เนี่ยเขาไม่โตเรา รากตรงนี้นะคะ รากเล็กๆตรงนี้ เราจะตัดออกเลยนะคะเนี่ย เราต้องตัดรากออกนะคะ ราก เราจะตัดออกเลยนะคะ นี่ เราจะตัด รากออกให้หมดนะคะ นี่ค่ะ นี่รากของเขาเราไม่ต้องเหลือไว้นะคะ ดูรากเยอะเลยค่ะ เราตัดเลยนะคะเพื่อนๆไม่ต้องเสียดายนะคะ ตัดออกเป็นแบบนี้เลยนะคะนี่ค่ะ ตัดรากออกนะคะ เราจะแต่งโขดชวนชมยังไงให้สวยนะคะ เราต้องแต่งให้สวยเลยนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ เราต้องตัดออก เพราะว่าจะได้โขดที่สวยๆนะคะ นี่ค่ะ นี่ เราจะได้อย่างนี้ลักษณะแบบนี้เลยค่ะ ทุกคน เราจะแต่งโขดของเขานี่ค่ะ เราตัดออกอย่างนี้แล้วนะคะ เราก็มาเตรียมกระถางนี่ค่ะ ตัวนี้เราก็เอาไว้กระถางนี้เหมือนเดิมนะคะ เราจะแยกน้องออกมาเราก็เตรียมดินที่เหลือนะคะ ดินตรงนี้นะคะ ใส่ดินเลยค่ะ น้องจะได้โตไวนะคะ ใส่ดินตรงนี้ โขดนะคะ โขดทุกคน ตัดออกอีกนะคะ รากที่ไม่นี่แล้วก็ไม่สวยแล้วก็ตัดทิ้งเลยนะคะ ทุกคน ตัดทิ้งเลย เพราะว่าน้องจะได้เป็นสองแฉกอย่างนี้ นี่ค่ะ เราวางอย่างนี้นะคะ วางโขดให้สูงขึ้นมา เราวางโขดนี่ค่ะ เราเอาดินใส่แล้วเอาวางโขดหรือว่าโคนนะคะ โคนของต้นชวนชมขึ้นมา แล้วเราก็เอาดินกลบเลยค่ะ ดินกลบเลยนะคะ เพื่อนๆ ดินกลบแล้วเราก็ไม่ต้องกบรากเขาเยอะนะคะ เพราะว่าโขดของเขาจะได้สูงขึ้นนะคะ เราก็ให้น้องเขาอยู่อย่างนี้เลยค่ะ แบบนี้เลยค่ะ เราก็เอาใบก้ามปูกบอีกนะคะหนึ่งชั้นนะคะ เพื่อนๆ เอาใบก้ามปูกบหน้าเลยค่ะ เอาใบก้ามปูกบข้างหน้านะคะ นี่แค่นี้นะคะ เพื่อนๆ เราก็จะได้ชวนชมเป็น2กระถางแล้วค่ะ สีส้มสวยไหมคะ ส้มหัสดีนะคะเพื่อนๆ ใครสนใจอยากได้สอบถามได้นะคะ คลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ยายมะนาวด้วยนะคะทุกคน เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ